คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของโพลกันก่อนดีกว่านะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้ทางสวนดุสิตโพลก็สำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับว่าหลังจากที่ครบรอบหนึ่งเดือนของการเข้ายึดอำนาจของคสช.ตอนนี้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นนะครับผลสำรวจออกมาเป็นดังนี้ครับคุณผู้ชมพบว่าในภาพรวมนะครับบรรยากาศของบ้านเมืองดีขึ้นสงบสุขไม่วุ่นวายคสช.สามารถแก้ไขปัญหาสำคัญได้หลายเรื่องการช่วยเหลือชาวนาแล้วก็อยากให้ดูแลบ้านเมืองต่อไปจนกว่าสถานการณ์ต่างๆจะเข้าที่เข้าทางครับสำหรับจุดเด่นของคสช.อยู่ที่การใช้อำนาจหน้าที่อย่างเหมาะสมทำงานได้รวดเร็วและเด็ดขาดมีการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชาติทางนี้ประชาชนขอเป็นกำลังใจให้ทำงานต่อไปด้วยความซื่อสัตย์แก้ปัญหาที่สำคัญอย่างเร่งด่วนเช่นปัญหาเศรษฐกิจคอร์รัปชันและความขัดแย้งเร่งปฏิรูปประเทศให้เจริญก้าวหน้าสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติส่วนผลสำรวจความพึงพอใจพบนะครับว่าประชาชนกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความพึงพอใจมากเพราะทำให้บ้านเมืองสงบสุขสังคมเป็นระเบียบรองลงมาค่อนข้างพึงพอใจกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะชีวิตความเป็นอยู่เข้าสู่ภาวะปกติมีความปลอดภัยส่วนผู้ที่ไม่ค่อยพอใจและไม่พอใจเลยรวมกันแล้วไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลนะครับว่าไม่เป็นประชาธิปไตยและเห็นว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้นครับ